วันนี้เรามีคลิปสั้นๆ สอนปักลาย Happy Birthday Bear ลงบนผ้าเช็ดหน้าค่ะ ขั้นแรกลอกลายด้วยดินสอลงบนกระดาษลอกลายละลายน้ำออกมาเป็นแบบนี้ กระดาษลอกลายลงบนตำแหน่งที่ต้องการบนผ้าเช็ดหน้าแล้วก็ใส่สะดึงโดยครอบกระดาษลอกลายลงไปเลย ลายเล็กละเอียดแบบนี้เราต้องใช้เข็มเล็กคละขนาด ส่วนที่มันเป็นสีทึบใช้ปักเป็นเทคนิค satin stitch หรือการปักทึบ แล้วก็ส่วนลายเส้นใช้ปัก back stitch หรือด้นถอยหลังค่ะ ใครยังปักไม่เป็นย้อนดูคลิปเก่าๆได้นะคะ มีสอนหลายคลิปเลย พอปักเสร็จแล้วถอดสะดึงออกได้เลย แล้วใช้กรรไกรตัดกระดาษลอกลายส่วนที่เกินออกทิ้งไว้เหลือแค่ตรงใกล้ๆลายปักแล้วก็พอ เตรียมน้ำมาแล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้าแช่ลงไปในน้ำได้เลย กระดาษลอกลายมันจะละลายออกเมื่อโดนน้ำเหลือเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วตากแล้วก็รีดให้เรียบจะได้ออกมาเป็นผลงานผ้าเช็ดหน้าแบบนี้เลย ใครอยากปักตามเรามีขายชุดอุปกรณ์รวมทั้งแพทเทิร์นลายถุงผ้าและผ้าเช็ดหน้านี้ทักมาได้ที่ LINE ID @wander_warehouse นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
Wander Warehouse.